ตัวหนังโดยรวมถือว่างานเนี้ยบเลยครับ ภาพสวย mood and tone เนี่ยคือดีเลย ดูแล้วรู้เลยนะว่าทางผู้กำกับเนี่ยค่อนข้างใส่ใจกับรายละเอียด ผมชอบมุมกล้องกับการตัดต่อมากนะครับ ตั้งแต่ aspect ratio ที่มีการทำให้ต่างกันระหว่างฉากอดีตกับปัจจุบัน หรือการที่วางช็อตให้มันตัดแค่ครึ่งหน้าของฆาตกรให้เหลือแค่ช่วงล่างพอดีนะครับ แล้วการตัดต่อกับ sound เนี่ยมันได้ feel หนังผีเลย เช่นฉากแรกก่อนที่ชื่อเรื่องจะขึ้นนะครับ หรืออีกหลายๆฉากที่มุมกล้องมันชวนให้ลุ้นนะครับว่าข้างหลังจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ซึ่งจังหวะต่างๆ พวกนี้มันทำให้บรรยากาศหนังมันอึดอัดน่ากลัวนะครับ ผมว่าทำได้ดีมากๆ ส่วนจุดที่อาจจะเซ็งๆสำหรับผมเล็กน้อยนะก็คือช่วงท้ายเรื่องที่มันอาจจะไม่ได้ไปในคอนเซปต์เดียวกับที่ปูมา แล้วไคลแม็กซ์มันก็ไม่ได้ pay off ขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ถึงกับน่าผิดหวังนะครับ เพราะระหว่างทางเนี่ยมันทำมาได้ดีมากนะชวนให้ลุ้นน่าติดตามตลอดทั้งเรื่อง แต่ถ้าถามว่าเป็นหนังที่น่ากลัวที่สุดของปีนี้หรือทศวรรษนี้เหมือนที่โปรโมทมาไหมเนี่ยผมว่าก็ไม่ขนาดนั้น